เอาละสวัสดีครับทุกคนผม tc14 FC Mobile ปกคลิปแม่งก็บอกอยู่แล้วว่ากูจะมาแลกเปลี่ยน เออ นี่ฮะ มูลค่าจะใช้ทั้งหมด สองจุดเจ็ด เอ็ม นะ ถ้าจะได้กำไรต้อง เอ่อ ได้มากกว่า สองจุดเจ็ด เอ็ม นะครับ และแพ็คที่จะแลกเปลี่ยนก็คือ แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเจ็ด untradable ซื้อขายไม่ได้นั่นเองนะครับ อ้าว แลกเปลี่ยนซื้อขายไม่ได้แล้ว มึงจะได้กำไรยังไง ก็เดี๋ยวเอาตัวที่ตีบวก เอ้ย ซื้อ ซื้อขายได้มาตีบวกเอานะครับ ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุด ขอเป็นทีวาแล้วกันนะ ฮีโร่ไม่อยากเล่นอ่ะ คืออยากได้โมเมดซาร่าครับ อยากได้มากๆนะฮะ ซีคูสี่ซะด้วยอ่ะ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ต้องเป็นโรดี้ไว้ก่อน เพราะว่าจะเอาไปเล่น manager นะ หรือไม่ก็น้ำมาดินี่จบๆเลยพอเลย อ่ะ ถ้าได้ตัวเลย แบบ ถ้าได้ตัวตามนี้นะ หนึ่ง ลูซิโอ สอง แคปเดวิยา สาม โดอาร์ไน สี่ มาดินี่ ห้า โรดี้ หก เมสซี่ เจ็ด ซาร่า และที่เหลือลงไปนะ มันมีเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เอ้ย มีเก้าสิบหก เก้าสิบห้า ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพาไปดูในตลาด เก้าสิบหก เนี่ยขอเป็นโรนัลโดตัวนี้ก็ได้ เอปาเป้ เดบอย จูด ลูเบดีอาร์ต กราฟสเกลียอีกตัวก็ได้ แฮร์รี่เคน มูเซียล่า นี่เก้าห้านะ เตโอ คีมินแจ เมสซี่ร่างนี้ก็ได้ เรือเป็นซาลิบา ซอน วาเวเด วินิซิอุส ฟานไดนี่อยากได้มาก แล้วก็โมดิกอ่ะ เอา เอามาก็ได้ แล้วก็เทรนต์นี่ลงเก้าสี่แล้วนะ มาอลิซอนก็เอา บรันก็เอา เดอะบอยร่างนี้ก็เอานะ เอเดอร์สันไม่เอา เอาฟิมปง อิซูนาบะก็ได้ ซาร่าร่างนี้ก็เอา วินิซิอุสก็เอา นี่ก็เอา โอเค ตามนี้นะ ขอเก้าสิบสี่ขึ้นนะ เอาละครับ ขอให้ได้ตัวที่ขอด้วยเถอะ นักเตะพระเวอร์ชันคูณสาม Untradable ปลดล็อก และขอสามแสงแพงจริงๆ หนึ่ง สอง สามแสนแพงเสมออ่าละวอล์กมาวอล์กมาวอล์กมาเป็นเขียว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  โฟฟาน่าเหรอ โอ้โห กามาล่าแปดเก้าอีเหี้ย โอ้โห แล้วแค่นั้นเลยอ่ะ กามาล่า ชาก้า ฟูจิโมโต้ โอ้โห พอเลยครับทุกคนงี้